สวัสดีค่ะคุณแม่อุ่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
FC ทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ
คุณแม่อุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่อุ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งงวดผ่านมาตัวเลขของคุณแม่อุ่น069เข้าทั้ง3ตัวเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ฝันเห็นรถไฟหัวกลับไปแล้วก็แล่นกลับมาเนาะคุณแม่เนาะโอ้
แล้วกลับมาจะว่าเอารถไฟมันมีสองหัว
ค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าก็หัวข้างหลังก็หัวมันก็ถอยแจ๊กแจ๊กแจ๊กมามันมาต่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
แถมไปเห็นตัวเลขอยู่หัวรถไฟอีกเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นก็ยังว่า069
ค่ะ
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 ทับ 69 อีกต่างห
เข้าเต็มๆเนาะ
เข้าเทั้งล่างเรื่องบน
าก
ค่ะ
อืม
อืม
มางวดนี้ก็มาติดตาม
ค่ะ
อืม
คือเก่าเนาะคุณแม่เนาะได้ยินว่าคุณแม่อุ่นนี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม
ฝันแล้ว
เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณแม่เว้าให้ฟังเนาะ
ฝันตอนที่แจ้งเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะก่อนสิแจ้งเลยบ่คุณแม่โอ้
แม่น
ค่ะ
ฝันจำได้เลย
ค่ะฝันว่าจั่งใดคุณแม่
ก็ฝันว่าอันมื้อนั้นวันหยังวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ละเด้อ
ค่ะ
ก็เจ้าของแซวแซวจะเฮ็ดบุญเฮ็ดงานหยังล่ะกลุ่มนี่ล่ะก็ไปเฮ็ดนำเขาอยู่นำเขาแหละก็มีคนนั่นขี่มอเตอร์ไซค์มาก็บอกว่าโอ้ยมีคนตายอีกแล้วไผล่ะตายจังซี้นะถามเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าเมียพญาตันเมียพญาจันตายเขาว่าจังซี่
อืม
ค่ะ
พญาจันก็เจ็ดแล้วเด้เนาะ
ค่ะ
เมียพญาจันตายเอ้า
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋สิมีเงินเสียค่าศพไปว่า
ค่ะ
ก็เลยไปถามอายุเพิ่นผู้คนตายนั้นอยู่หลายปานใด ก็ว่า79ปีแล้วตาย
อืมอายุ79 79 ปี
ข้อยก็จะเอาศูนย์ใช้079หรือ019จังซี้นะเพราะ7เป็น9มัน
อืม 079
ตัวหนึ่งเป็น7 7เป็น1จังซี้นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
9ก็เป็น6เด้อบาด
ค่ะ ก็ตัวเดียวกันเนาะ
หันหัว
ค่ะ
แม่น
หันหัวขึ้นหันหัวลง
หันหัวลง
หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
อืม
บัดนี้เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันอยู่แถวนี้อะไรอีก มันบ่ไสดอก
ค่ะ
ค่ะ
บ่ตามเลขไผสิแต่เลขเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ได้ยินว่า
ถือเลข
ฝันว่าคนมาเต็มอยู่คุ้มนี่บ่คุณแม่
เต็มคุมนี่ล่ะเจ้าก็เฮ็ดบุญงานหยังคนหลาย
อืม
เขาก็ฮ้องบอกคนหนึ่งนั่นบอกว่าโอ้ยมีคนตายแล้วว่าซั่น ไผล่ะตายว่าเมียพญาจันทร์ว่าซั่น บัดนี้ก็ตื่นมาเอ๊ะเราตายแล้วคือตายอีก
ในความ เรื่องจริง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ปกติแล้วเพิ่นก็ตาย
มันในความฝันฝันเห็น ตายอีก
ตายอีก
ค่ะ
อืม
อืม ตายแล้วตายอีกเพิ่นว่าเนาะในความฝัน
ค่ะ
บ่แน่เด้ที่มันจะมาเลขเก่าไปจังแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้
อายุเพิ่นเท่าใดคุณแม่
79
79 คุณแม่
เจ็ด
แม่น
สิเอา
เก้า
ตัวใดรอบนี้
ก็แม่สิเอา079แล้วก็019
079 019
แม่น
อืม 079
เพราะว่าเพิ่นตายเนาะ
ว่าตายแล้วตายอีกเนาะ
ตายนี่ก็ศูนย์แม่นบ่
เออเอาศูนย์มาใส่ข้างหน้า
ค่ะเอาศูนย์ใส่ข้างหน้า อายุเพิ่นก็ 79บ่
019
79
ค่ะ079
อืม
บ้านเลขที่เพิ่น 112แค่นี้
ก็ถือว่างามคักเนาะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็คะ
112 112
อืม
112บ้านเลขที่ อืม
112
ถือว่าเด็กงามเนาะ
แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วหลายปีแล้ว
ค่ะ
ตายได้4-5 ปีแล้ว
อืมค่ะ
อืม
กับฝันว่าซ้ำว่าฝันว่าเพิ่นตาย สองเทื่อเนาะตายแล้วตายอีก
อืม นั่นแหละก็เลยเอาศูนย์ใส่
ค่ะ
เคยฝันเห็นเพิ่นบอกค่ะ ปกติเคยฝันเห็นเพิ่นบอก
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
จะเลขออกแล้วนี่ก็ถือเลขนี่มาแล้วมาฝันเห็นล่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
อืม
กำลังเห็นฝันเห็นเนาะ
แต่ว่าคนนี่ก็แซวแซวอยู่แม่นบ่
แซวๆในกลุ่มนี่ล่ะเจ้าก็เห็นบุญยังงานยังโตกันยังบ่ฮู้
เพิ่นโสกันว่า เรื่องของแม่ใหญ่นี่ตายนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุ้มนี่คุ้มที่หกบ่คุณแม่โอ้คุ้มหก
กลุ่ม 6
โอ้
กลุ่ม6
ค่ะ แต่ว่าแม่อุ่นนี่ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นเนาะ
นี่อีนี่ อีนี่นี่ มันว่าโอ้ยข่อยนอนอยู่ในอู่ข่อยที่เจ้าบอกข่อยอยู่แต่ข่อยบ่สนใจ
ค่ะ
โอ้เพิ่นก็ได้ยินอยู่
อื
ได้ยิน
อืม
ค่ะ
บอกเลขออกแล้วโอ้ยข่อยเสียดายที่เจ้าเว้าให้ฟังอยู่
ม
ข่อยหันบ่สนใจเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีโศกนำเฮาเนาะ ค่ะแต่ว่ามีอุ่น
บ้านนี้ก็อันถ้าเก่าก็เป็น6เนาะ
ค่ะ
เก้าก็เป็นหก
เออจักอีหยังเลยให้แต่หมุนอยู่เลยเลขก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ก็851ก็จะเอาอีกเด้
โอ้
851 เออ
นำแม่นบ่ค่ะ
นำเลยนำอีก
851นี่คุณแม่ยังนำอีกอยู่เนาะ
ค่ะ
นำอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
851
บ่แน่เด้
คุณแม่ยังนำ
ตัวนี้เป็นเลขถูกเนาะ
เลขธูปบ่ทันออก
ค่ะ
อืมแม่น
851
เออ
851
ค่ะ
อันนี้ก็แยกเอาติแหละ
คิดมักอีกแม่นบ่แม่อุ่น
ฮะ
คิดมักอีก
มักอีกล่ะสินำเอา
ค่ะ ตัวนี้ก็คือเลขคิด
อืม
ก็ 8558
มักเนาะ
เลขที่
1551เฮาก็ซื้อไปติล่ะถ้ามันมา
อืมค่ะ
ค่ะ
เฮาก็กันไว้เนาะ
กันไว้
กันไว้อีกค่ะเพิ่นมาเด้
มันเลขก็บ่หลายดอกเขาซื้อ
ค่ะ
อืม
เขายังบ่ซื้อหลาย
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ซื้อส่ำนั้นก็จะว่าซื้อเลขจำนี้ก็ฮู้ถูก บัดวันสิถูกเนาะก็เลยว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
บัดสิถือก็มีดวงเนาะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะตัวเลขที่คุณแม่ให้มาในงวดนี้ก็คือ079แล้วก็019เนาะคุณแม่เนาะกับบ้านเลขที่คนตายที่เสียชีวิตไปแล้วฝันเห็นเนาะ
ตื่นขึ้นมาแม่อุ่นก็ไปเบิ่งบ้านเลขที่เลย
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
112เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นนั่น79ปีตอนที่เสียชีวิตคุณแม่ว่าคนตายก็เลยเอาศูนย์ใส่
79 ปี ศูนย์ใส่
เป็น079เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหมุนเอาเด้อถ้าให้ FC หมุนเอา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของมีอุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีส่ำนี้ล่ะบ่ได้ฝันอีกฝันทีเดียว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝัน
จะเบิ่งแต่งวดจะเบิ่งโค้งสุดท้ายที่ฝันบ่
ค่
ค่ะแนว
ค่ะ
ะ
ทางตัวเลขค่ะค่ะให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะเนาะ079 019ค่ะบ้านเลขที่112ค่ะคุ้ม6ค่ะเลขธูปแม่อุ่น851แม่อุ่นว่ายังคงจะตามอยู่คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของแม่อุ่นประจำงวดวันที่1มิถุนายนค่ะ 2567ค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้โชคให้หมานกับแม่อุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนแม่อุ่นให้ตัวเลขมา 069 เนาะท่านผู้ชมเนาะเลขออก 690 ค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานกับแม่อุ่นอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขของแม่อุ่นนี่ถือว่าเข้า3โตวเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมางวดนี้ฝันอีกแล้วค่ะ ตีตัวเลขจากความฝัน 079 แล้วก็019 เนาะค่ะเนาะเลขอายุของคนที่เสียชีวิตนั่นคือ 79 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแม่อุ่นเพิ่นว่าเพิ่นตายก็เลยเอาศูนย์ใส่เป็น 079 ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ 079 019 ค่ะบ้านเลขที่คนที่เสียชีวิตในความฝันนั่นก็คือ 112 เนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นก็ตายได้หลายปีแล้วแม่อุ่นเพิ่นว่าตายได้ 4-5 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นอีก ฝันว่าจัดงานศพอีกอยู่เรือนเพิ่นอีกค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะเป็นความฝันของแม่อุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะท่านผู้ชมเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ